ใครมาเจอคลิปนี้ไม่บังเอิญนะ แสดงว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะตื่นรู้สู่อ้อมกอดจิตวิญญาณ หรือเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณ เพราะวันนี้เนี่ยโบวี่เอา 3 กระบวนท่า 3 กระบวนท่าเลยนะ ที่โบวี่ฝึก และตอนนี้ยังคงฝึกอยู่ เพราะโบวี่เชื่อว่าตราบใดที่ยังใช้ร่างกายนี้ ความคิดยังคงทำงาน แสดงว่านั่นแหละเราก็ยังอยู่บนเส้นทางของการตื่นรู้ และยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆ แบบไม่มีข้อจำกัด มาข้อแรกกันเลยค่ะ ปัจจุบันขณะ เวลาที่แท้จริงคือเวลาของปัจจุบัน เช็คง่ายๆเลยค่ะว่าตอนนี้อยู่กับปัจจุบันหรือเปล่า เช็คที่ความคิดว่าตอนนี้ความคิดคิดถึงอะไรอยู่ ถ้าคิดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งแสดงว่าไม่อดีตก็อนาคตอะมีอยู่2เรื่องเนี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังอยู่ในอดีต สิ่งล้ำค่าจะสูญเสียไปทันทีคือสูญเสียปัจจุบันทันที จริงไม่จริง และข้อที่2ก็คือความรู้สึก เรารู้ใช่ไหมว่าอุปสรรคของการตื่นรู้คือความคิด เพราะความคิดมันวิ่งออกข้างนอกตลอด เดี๋ยวก็วิ่งไปอดีต เดี๋ยวก็วิ่งไปอนาคต เดี๋ยวก็วิ่งไปหาคนนู้น เดี๋ยววิ่งไปหาคนนี้ ง่ายที่สุดเลย ย้ายไปที่ความรู้สึก เมื่อกี้ปัจจุบันใช่ไหม ใช้คู่กันเลย ปัจจุบันของเราคือลมหายใจ เราไม่สามารถไปหายใจในอดีตได้ ไม่สามารถไปหายใจในอนาคตได้ ลมหายใจเป็นปัจจุบันที่สุด แล้วรู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าออกเข้าออก เนี่ย ยิงปืนนัดเดียวได้2ตัวละ และอยากได้นกตัวที่3ไหม นกตัวที่3นั่นก็คือ ตั้งคำถาม คำถามที่ดีที่สุด คือคำถามเพื่อยกระดับจิตของตัวเอง คือคำถามเพื่อแก้ไขตัวเราเองให้ไปข้างหน้า ยังไม่ต้องมาคิดว่าเทคนิคการตั้งคำถามมันคืออะไร มันคือยังไง เอาให้ชัดเลย ตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่ พอรู้แล้วว่าตัวเองรู้สึกอะไรอยู่ ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ เนี่ยถามไปเรื่อยๆ ได้คำตอบแล้วก็ถามไปเรื่อยๆ ถึงเวลาหรือยังที่จะตื่นรู้ ถึงเวลาหรือยังที่จะจริงจังบนเส้นทางของการตื่นรู้ ถ้าถึงเวลาแล้ว ปลุกจิตตื่นรู้สู่อ้อมกอดจิตวิญญาณ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้มาตื่นรู้ด้วยกัน วันนี้โบวี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย